บุญของคนเกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นตามหลักโหราศาสตร์และธรรมะ มักถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้มีบุญเก่าติดตามมา เป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนโยน มีเมตตาธรรม มีใจละเอียดอ่อน และเป็นผู้ที่มักมีความศรัทธาแรงกล้าในเรื่องบุญกุศล รวมทั้งยังมีวาสนาเกี่ยวกับความรัก ความเมตตา และความสงบเย็นในชีวิต หนึ่ง บุญเก่าที่สั่งสมมา คนเกิดวันจันทร์มักเป็นผู้ที่ในอดีตชาติได้สั่งสมบุญด้วยทานบารมีและเมตตาบารมี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ทอดทิ้งผู้ตกทุกข์ได้ยาก จึงทำให้ในชาตินี้มักจะได้พบผู้คนที่พร้อมจะอุปถัมภ์ค้ำจุน และมักจะไม่ขาดคนคอยดูแล ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่มาพบเจอกัน สอง บุญด้านเมตตาและเสน่ห์ คนเกิดวันจันทร์เป็นผู้มีบุญด้านเมตตามหานิยม จึงมักมีวาจาอ่อนหวาน พูดแล้วผู้คนอยากฟัง จึงมักได้ประโยชน์จากการเจรจา มีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู การงานหลายครั้งสำเร็จเพราะเสน่ห์แห่งเมตตาที่ตนมีติดตัว สาม บุญแห่งความสงบเย็น เพราะเป็นวันแห่งพระจันทร์ ซึ่งเป็นดาวที่สื่อถึงความเย็น ความสงบ และความละเมียดละไม ผู้ที่เกิดวันนี้จึงมีบุญเก่าที่ทำให้เป็นผู้มีจิตใจนุ่มนวล รักความสงบ ไม่ชอบความรุนแรง เมื่ออยู่ที่ใดมักทำให้ที่นั่นสงบสุข เป็นที่รักของผู้คน สี่ บุญแห่งการได้ครอบครัวและคู่ครองที่ดี บุญของคนเกิดวันจันทร์มักส่งผลให้ได้ครอบครัวอบอุ่น หรือไม่ก็มีคู่ครองที่คอยส่งเสริมเกื้อหนุน เพราะบุญเมตตาที่ตนสั่งสมมักดึงดูดผู้คนที่มาด้วยใจจริง และช่วยผลักดันให้ชีวิตก้าวหน้า ห้า บุญด้านปัญญา แม้คนเกิดวันจันทร์จะดูอ่อนโยน แต่แท้จริงแล้วมีปัญญาลึกซึ้ง บุญเก่ามักทำให้เป็นคนมีสติปัญญาไว คิดรอบคอบ มีญาณทัศนะในบางคราว บางคนสามารถหยั่งรู้ความคิดผู้อื่น หรือรับรู้อารมณ์รอบตัวได้ไว ซึ่งถือเป็นผลบุญจากการเจริญเมตตา ภาวนา และสมาธิในอดีตชาติ หก บุญแห่งความอุดมสมบูรณ์ ดาวจันทร์ยังสื่อถึงความสมบูรณ์และการบ่มเพาะ ดังนั้น คนเกิดวันจันทร์จึงมีบุญที่จะไม่อดอยาก มีโภคทรัพย์พอเพียง มักมีทางให้ดำรงชีพได้เสมอ ถึงแม้ชีวิตบางช่วงจะลำบาก แต่จะไม่ขาดคนช่วยเหลือ เจ็ด บุญแห่งการได้ใกล้ชิดธรรมะ ด้วยพื้นจิตที่ละเอียดอ่อนและใจที่อ่อนโยน คนเกิดวันจันทร์มักมีวาสนาได้พบธรรมะ ได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ หรืออย่างน้อยก็มีจิตศรัทธาแรงกล้าต่อพระรัตนตรัย เมื่อถึงคราวทุกข์หนัก มักหันหน้าเข้าหาธรรมะ และพ้นภัยมาได้ ดังนั้น บุญของคนเกิดวันจันทร์ คือบุญแห่งเมตตา เสน่ห์ ความสงบเย็น ปัญญา และความอุดมสมบูรณ์ แต่หากจะเสริมบุญเก่าให้มั่นคงยิ่งขึ้น ควรทำบุญด้วยการ ถวายผ้าไตรหรือจีวร การปล่อยสัตว์ การเจริญเมตตาภาวนา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ บุญเหล่านี้จะทำให้ชีวิตราบรื่น สงบเย็น และได้รับการเกื้อหนุนตลอดไป
บทสาธยายบุญ คนเกิดวันจันทร์ บุญแห่งผู้เกิดในวันจันทร์ อันเป็นวันแห่งแสงนวลแห่งพระจันทร์ ผู้ใดอุบัติขึ้นในวันนี้ ย่อมมีบุญเก่าติดตามมาไม่ขาดสาย จิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา เปรียบประดุจแสงจันทร์เย็นที่หล่อเลี้ยงโลก บุญนี้คุ้มครองดวงจิต ให้มีเสน่ห์ในวาจา อ่อนหวาน น่าฟัง น่าศรัทธา แม้เอ่ยวาจาเพียงสั้น ก็เป็นดั่งมนต์ขลัง ดึงดูดใจผู้ฟังให้คล้อยตาม ผู้เกิดวันจันทร์ ย่อมมีบุญเก่าแห่งการให้ ไม่เคยหวงแหน ไม่เคยตระหนี่ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูล ดังนั้นชีวิตจึงมักไม่ขาดผู้ดูแล เมื่อใดที่ตกทุกข์ จะมีมือยื่นมาช่วย เมื่อใดที่อ่อนแรง จะมีผู้คอยประคอง บุญอีกประการหนึ่งคือความสงบเย็น เพราะพระจันทร์เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบ ผู้เกิดวันนี้จึงมีบุญให้เป็นผู้สร้างความเย็นร่มรื่นแก่ผู้คน อยู่ที่ใดความวุ่นวายมักเบาบางลง อยู่กับใคร คนนั้นย่อมรู้สึกปลอดภัย บุญนี้ยังส่งผลถึงครอบครัวและคู่ครอง มักได้คนที่มีใจจริงเกื้อหนุน บางครอบครัวอบอุ่นด้วยรักและเมตตา บางคู่ครองคอยหนุนดังคู่บุญเก่าตามมาสนอง แม้บางครั้งจะพบทุกข์บ้าง แต่บุญเก่าแห่งความเมตตาจะดลบันดาลให้มีผู้คอยอยู่เคียงข้าง บุญด้านปัญญาและสติก็ติดตามมา แม้ดูเป็นผู้ใจอ่อน แต่แท้จริงแล้วมีความรอบคอบ ลุ่มลึก รู้จักพิจารณาด้วยปัญญา ไม่หลงเชื่ออย่างงมงาย บางคนมีญาณอย่างรู้ รับรู้ความจริงที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่คือบุญที่เกิดจากการภาวนาในอดีตชาติ บุญแห่งความอุดมสมบูรณ์ แม้ชีวิตบางช่วงดูเหมือนจะขาดแคลน แต่แท้จริงแล้วจะไม่อดไม่อยาก เพราะบุญทานบารมีคุ้มครอง ทำให้เสมอมีทาง เสมอมีคนช่วยเหลือ เสมอมีสิ่งเลี้ยงชีพติดตาม บุญใหญ่ที่เป็นรากแก้วของคนวันจันทร์คือ การได้ใกล้ชิดพระธรรม เมื่อถึงคราวทุกข์หนัก ดวงใจมักหันเข้าหาธรรม ได้พบครูบาอาจารย์ ได้เห็นแสงธรรมจึงพ้นภัย ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือบุญที่รักษาชีวิตให้รอดพ้นจากความมืดบอด ดังนี้แล้ว บุญของคนเกิดวันจันทร์ ย่อมเป็นบุญแห่งเมตตา เสน่ห์ ความสงบเย็น ปัญญา และความมั่นคง แต่หากยังสั่งสมเพิ่มขึ้น ด้วยการถวายผ้าไตรจีวร ด้วยการปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ ด้วยการสวดมนต์ภาวนา ด้วยการรักษาศีลและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ บุญนั้นจักยิ่งงอกงาม กลายเป็นเกราะคุ้มครองชีวิตจนพ้นทุกข์ในที่สุด บุญของคนวันจันทร์ไม่มีสิ้นสุด เพราะบุญคือแสงจันทร์ที่ยังคงส่องกลางฟ้า ตราบใดที่ยังสืบต่อการทำความดี บุญนั้นจักยิ่งเจิดจรัส และนำพาสู่ความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม
บทสูตรสาธยายบุญคนเกิดวันจันทร์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ คำสาธยายบุญ ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ธรรมแท้ อันนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ข้าพเจ้าผู้เกิดในวันจันทร์ ขอสาธยายบุญเก่าที่ได้สั่งสมมา ทั้งทานบารมี ศีลบารมี ภาวนาบารมี อันเคยบำเพ็ญไว้ในกาลก่อน ให้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตในปัจจุบันนี้ บุญแห่งเมตตา อ่อนโยนเสน่หา ประดุจพระจันทร์ส่องกลางราตรี ข้าพเจ้าขออัญเชิญบุญนี้ให้ส่องนำชีวิตให้ร่มเย็น ปราศจากศัตรู ปราศจากเวรภัย มีผู้คนรักใคร่เอ็นดู เหมือนดังแสงจันทร์ที่ทุกผู้หลงชื่นชม บุญแห่งการให้ทานในกาลก่อน จักบันดาลให้ชีวิตนี้ไม่ขาดแคลน แม้ในยามยากลำบาก จักมีผู้ยื่นมือมาช่วยเหลือ จักมีข้าวน้ำมิได้ขาด จักมีโภคทรัพย์พอเพียง ดังน้ำจันทร์ที่หล่อเลี้ยงพื้นดิน
บุญแห่งความสงบเย็น ขอให้จิตใจนี้มั่นคงและอ่อนโยน มิหวั่นไหวไปตามอารมณ์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้สร้างความสงบสุข แก่ครอบครัว แก่สหาย แก่ผู้ใกล้ชิด ดุจดังแสงจันทร์ที่เย็นสบาย มิได้ร้อนแรงดังดวงอาทิตย์ แต่เกื้อกูลแก่ผู้คนทั้งหลาย บุญแห่งครอบครัวและคู่ครอง ขอให้ผู้ที่เคียงข้างกัน เป็นดั่งคู่บุญเก่าที่หนุนนำ มิใช่ผู้เบียดเบียน แต่เป็นผู้เสริมสร้างกำลังใจ ให้ก้าวไปในทางธรรมและทางโลก ประคับประคองดวงจิตมิให้ตกต่ำ บุญแห่งปัญญา ขอให้จิตนี้มีความรอบคอบ รู้คิด รู้พิจารณา ไม่หลงตามอวิชชา รู้เท่าทันทุกข์ รู้เท่าทันเหตุปัจจัย จักได้พิจารณาเห็นความจริงแห่งไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ให้เป็นทางนำพาไปสู่พระนิพพาน บุญแห่งความอุดมสมบูรณ์ ขอให้ชีวิตนี้ไม่อดไม่อยาก มีพอเลี้ยงกาย พอเลี้ยงใจ ไม่เกินความต้องการ ไม่เกินกิเลส แต่พอเหมาะแก่การดำรงชีพ เพื่อบำเพ็ญธรรม ให้ถึงซึ่งความหลุดพ้น บุญแห่งการได้ใกล้ชิดพระธรรม ขอให้ชีวิตนี้มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้พบครูบาอาจารย์ผู้รู้จริง ได้มีจิตศรัทธามั่นคง แม้ยามทุกข์ก็หันหน้าเข้าหาพระรัตนตรัย ให้พ้นภัย ให้ข้ามทุกข์ ดังผู้เดินในราตรีอันมืด แต่ได้แสงจันทร์ส่องนำทาง คำแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีชีวิตอยู่ ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด ผู้เกิดในวันจันทร์ทั้งหลาย ขอให้เจริญในบุญกุศล มีเมตตา มีปัญญา มีโภคทรัพย์ เป็นที่รักของคนทั้งหลาย และได้บรรลุพระนิพพานในเบื้องหน้า บทสวดนี้สามารถอ่านทุกเช้าเย็น หรือสวดก่อนนอน เพื่อเป็นการรำลึกบุญเก่า และปลุกพลังบุญใหม่ให้เพิ่มพูน จันทร์บุญสูตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุพพภาคนมการ ข้าพเจ้าผู้เกิดในวันจันทร์นี้ ขอนอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะอันสูงสุด เป็นที่พึ่งที่พำนักแห่งดวงจิต สาธยายบุญจันทร์ ดูกรท่านผู้เกิดในวันจันทร์ทั้งหลาย บุญย่อมมีอยู่ในดวงจิต บุญนั้นเป็นเสมือนเงาจันทร์กลางคืน ส่องสว่างแม้ในยามมืดมิด บุญนั้นมิได้ขาดมิได้สิ้น เพราะบุญคือผลแห่งความดีที่ได้บำเพ็ญมาแล้วในกาลก่อน ผู้เกิดในวันจันทร์ย่อมสั่งสมทานบารมีไว้มาก ด้วยเคยสละสิ่งของ ด้วยเคยปล่อยสัตว์ให้พ้นทุกข์ ด้วยเคยเลี้ยงดูคนตกทุกข์ได้ยาก บุญทานนี้จึงเป็นกำลังใหญ่ เกื้อหนุนให้ชีวิตนี้ไม่ขาดผู้ช่วยเหลือ ผู้เกิดในวันจันทร์ย่อมสั่งสมเมตตาบารมี ด้วยใจอ่อนโยนไม่คิดร้ายแก่ใคร ด้วยความรักความกรุณาที่เคยสาดแสงเหมือนพระจันทร์ ให้สัตว์โลกได้ชื่นชม บุญเมตตานี้จึงคุ้มครองให้เป็นผู้มีเสน่ห์ มีคนรักใคร่ แม้ศัตรูก็ยังผ่อนหนักเป็นเบา ผู้เกิดในวันจันทร์ย่อมสั่งสมศีลบารมี ด้วยเคยสำรวมกายวาจาใจ ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น บุญศีลนี้จึงนำความสงบเย็น ทำให้ชีวิตไม่เดือดร้อน ปราศจากภัยอันตรายอันใหญ่หลวง ผู้เกิดในวันจันทร์ย่อมสั่งสมปัญญาบารมี ด้วยเคยภาวนา เคยเจริญสติ เคยพิจารณาไตรลักษณ์ บุญปัญญานี้จึงทำให้เป็นผู้รู้รอบ เข้าใจความจริงของโลก มิหวั่นไหวตามกิเลส แม้พบทุกข์ก็พ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญา คำแผ่บุญ บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้เกิดในวันจันทร์นี้ ได้สั่งสมมาในอดีตชาติทั้งหลาย บุญใดที่ได้บำเพ็ญในปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือใหญ่หลวง ข้าพเจ้าขออุทิศถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายแด่พระธรรมอันบริสุทธิ์ ถวายแด่พระอริยสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ คำอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงเป็นแสงจันทร์ส่องทางชีวิต ให้ก้าวไปโดยร่มเย็น ขอให้ชีวิตนี้พ้นจากภัยทั้งปวง พ้นจากโรค พ้นจากเวร พ้นจากศัตรู ขอให้จิตใจนี้งดงามด้วยเมตตา มั่นคงด้วยศีล สว่างด้วยปัญญา ปัจฉิมบท สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด สุขีโหนตุสัพพโลโก โลกทั้งปวงจงเจริญด้วยความสุขเถิด อโรคาโหนตุสัพพสัตตา สัตว์ทั้งหลายจงพ้นจากโรคภัยเถิด อเวราโหนตุสัพพสัตตา สัตว์ทั้งหลายจงพ้นจากเวรเถิด จันทร์บุญสูตรนี้สาธยายไปได้ไม่รู้จบ เพราะบุญของผู้เกิดในวันจันทร์ไม่มีสิ้นสุด เหมือนแสงจันทร์ที่ยังคงส่องโลก ตราบใดที่ยังบำเพ็ญความดี ตราบนั้นบุญย่อมเพิ่มพูน เกื้อหนุนทั้งปัจจุบันและอนาคตกาล
มีคำถามอะไรสอบถามที่คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพราะคุณอาจเป็นคนช่วยเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้